แล้วกันนี้ฮะสองศูนย์ศูนย์ลุยครับ สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ท่านเลยครับนะนะครับหนึ่งเก้าเก้านะครับนะหนึ่งเก้าเก้านะครับรอกอนี้นะครับพี่วินสวัสดีครับ รอกอนี้ครับ นะครับมาจากเอาแล้วครับมาจากพี่นะ รอกอนี้นะจัดไปพี่ พี่วิน พี่วินจัดมาพี่รอกอนี้สองร้อยสามสิบพี่วินนะ โอ้โหอันนี้ชนวนวะพี่หน้ากากหน้าหลังเลยอันเนี้ย นะครับ ชนวนหน้ากากหน้าหลังกะอะไรทอง เฮ้ย เอาแล้ว ปกติเจอแต่สี่หลักสองหลักเลขเบิ้ลมายังไง โอ้โหผิวสวยจัดอันเนี้ย ปกติผมเจอแต่สี่หลักนะพี่นะ รอกอนี้ครับ โดดได้โดดปาดได้ปาดใครไม่มีข้อแรกงดยิงงดปาดนะจ๊ะรายการนี้ครับ สามร้อยครับ สามร้อยครับพี่แจ็คไม่ทันครับโอ้โหผลรวมได้แปดด้วยพี่สี่สี่สามร้อยสิบ นี่ครับรายการนี้ครับ ไม่มีข้อแรกวันนี้ครับสามร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบรายการนี้ครับ โอ้ยยังกระทอคอพี่เนาะนะครับสามร้อยห้าสิบรายการนี้ครับโอ้โหพี่ ไม่ข้ามพันห้านี่ยินดีด้วยครับเลขเบิ้ลสี่สี่ล้อกอนี่ครับไปครับพี่ รอกอนี่เราอยู่ในเนื้อชนวนครับอันนี้หนึ่งเดียวในลังนะครับรอกอที่สามสิบสามชนวนหน้ากากรอกอนี่กระไหลทองสี่ร้อยครับพี่บุ๊กสี่ร้อยครับพี่สี่ร้อยโดดได้โดดปาดได้ปาดสี่ร้อยรายการนี้สี่ร้อยเลขสี่สี่รอกอนี่ครับ สี่ร้อยรายการนี้เฟรมขอจะนับสามสองหนึ่งครับไปครับสี่ร้อยพี่ โดดได้โดดปาดได้ปาดสี่ร้อยห้าร้อยพี่หมึกครับ เอาแล้วครับพี่หมึกห้าร้อยรายการนี้ครับล้อกอนี่ห้าร้อยเฟรมนับให้นับศูนย์ไปห้าร้อยรายการนับขิงห้าร้อยครับใครไม่ทันขอโทษห้าร้อยล้อกอนี้ครับปั๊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 บ ล้อกอนี้ สี่สี่ล้อกอนี้ห้าร้อยเอาแล้วครับ ถ้าไม่ข้ามพันนี่เอาไปท่วมเฟรมบอกเลยรายการนี้ยอมสี่สี่ห้าร้อยนะครับถ้าใครเล่นนะจะรู้นะว่านะเลขสวยเลขนะครับเลขสองหลักเนี่ยหลักเดียวเนี่ยหายากมากอันนี้เลขเบิ้ลพี่สี่สี่ไม่มีใครว่าห้าร้อยยี่สิบรอกอนี้ห้าร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบรอกอนี้รับห้าสี่สามสองหนึ่งหกร้อยรายการนี้หกร้อยจิตการประบงไปเลยครับพี่ชาย จิตนะครับจิตนะครับหกร้อยเจ็ดสิบหกร้อยเจ็ดสิบพี่หมึกหกร้อยเจ็ดสิบหกร้อยเจ็ดสิบพี่หมึกรายการนี้เอาแล้วพี่หมึกต้องเอาแล้วครับรอก่อนนี้หกร้อยเจ็ดสิบมีป่าแน่นอนรายการนี้คือที่ใครเราไปหกร้อยแปดสิบพี่แจ็ครายการนี้ จิตการประมงครับเจ็ดร้อยครับ ไม่โดดอดแน่นอนครับรายการนี้เลขเบิ้ลสี่สี่ใครเก็บเลขสวยอยู่รอกอนี้ครับ ไปพี่เจ็ดร้อยสิบ โอ้โหเจ็ดร้อยห้าสิบพี่หมึกครับ พี่หมึกครับเจอพี่ เจ็ดร้อยห้าสิบพี่หมึกครับเจอครับ รอกอนี้ครับ สี่สี่พี่